โอ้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  ยังบ่คล่องอยู่คันใหญ่เลยก็ได้มาขับ สวัสดีช่วงตีหนึ่งครับ ช่วงเช้าของบ้านเฮาประเทศไทยนะครับ ห้าทุ่มแล้วไปครับ ประมาณนี้แหละดับประมาณนี้แล้วฝนตกประมาณฝนตกประมาณสี่ทุ่มครับ เหตุการณ์ไฟดับก็เลยเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยต้องได้ช้าไปแน่เพราะท่านรีดนมอยู่ครับงัวกับพร้อมรีดแล้วแต่ว่ามันบ่มี <laughs> มันบ่ทันมีไผเปิดเครื่องปั่นเป็นครับเลยแล่นเกลียดหญ้าเล่นอ้อมฟาร์มกันทาครับ ตีหนึ่งครึ่งแล้วครับ ตอนนี้มาเฮ็ดงานได้ตีหนึ่งสิบห้าพุ่นแล้วครับ อันอยู่ข้างล่างนี่พี่น้องอันแหลมๆอยู่ใต้รถนี่มันจะเป็นนั่นตัวแล่นดันหญ้าให้มันคงของในครับ เนื่องจากว่าคันนี้มาเพราะว่ามันฝนตกนะพี่น้องฝนตกครับฝนรินข้างนอกหนาวก็เลยใส่อันนี้แทนครับพี่น้องก็เห็นภาพมั่วๆนะครับเพราะว่ามันผมตั้งกล้องอยู่ในรถเด้อครับผมตั้งกล้องอยู่ในรถเพราะว่าข้างนอกมันฝนรินนี่ครับอยู่ข้างๆอยู่ล่างนี่เขาจะเป็นต้นหญ้าดันอาหารของในนี่แหละครับทึบๆๆเข้าไปสงสิดับหมดเขตนี่แหละครับพอดีพี่น้องก็จะได้เห็นบรรยากาศตอนเฮ็ดงานตอนกลางคืนครับได้เบิ่งฟาร์มงัวนำครับ ข้างหน้านี่ก็บ้านพักคนไทยครับขาวๆนี่ขาวๆเดี๋ยวก็บ่เห็นดอก <laughs> นะครับเดี๋ยวผมจะยับกล้องมันครับมันเม็ดฝนมันถือบ่ครับนี่นี่เอาเม็ดฝนอยู่กระจกรถครับอันขาวๆอยู่นี่คือห่อฟางครับเขาห่อฟางไว้เอาปัดให้แล้วครับ <laughs> จะมั่วเนี่ยเดี๋ยวเปิดแอร์นิดนึงครับเริ่มเริ่มมั่วแล้วข้างนอกมันฝนตกพี่น้อง มันก็เลยเป็นฝ้าไปยังแน่ไปนะครับอ่ะเริ่มแจ้งแน่แล้วครับเปิดแอร์แล้วผู้ใดเนาะครับคอมเมนต์มาเมื่อกี้ผมมันบ่ได้เบิ่งครับผมขับรถอยู่เด้อครับเดี๋ยวก็ต้องไปสุดขอบก่อนนะครับอยู่ข้างล่างเนี่ยที่เป็นตัวเกตตัวดันยาครับนี่แหลมๆอยู่ข้างล่างนี่แหละ รถมันนั่นใช้คันนี้ครับเพราะว่ามันฝนรินข้างนอกครับหนาวพร้อมก็เลยใช้คันใหญ่ขึ้นมาเกียดมาดันครับ มืดหมดล่ะครับ คือสิดับแต่เขตนี้ล่ะ เออเสร็จแล้วครับคอมเมนต์เมื่อกี้ครับ อ๋อพี่สมพรครับศูนย์หกสามเจ็ดเมืองไทยครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนที่เขามารับชม ภาพบ่ชัดกะ อยากถ่ายครับอยากถ่าย <laughs> อยากให้เห็นบรรยากาศช่วงดึกๆทั้งเมืองนอกเมืองนาเพิ่นครับกับบรรยากาศอยู่ในฟาร์มครับ อุปสรรคก็มีแหน่เด้อพี่น้องก็เฮ็ดไปครับ สิรีดนมได้บ่ครับมื้อนี้ แต่ตีสองเหรอ ทันได้ไล่งัวมาอยู่ครับ งัวก็นอนอยู่ซ้ายขวานี่แหละครับอยู่หม้องนี้สิเป็นช่องทางเดินให้อาหารงัว ที่มองเห็นขาวๆข้างหน้าพุ่นน่ะคือกองฟางครับ ฟางอัดแท่งครับ อัดก้อนมาเขาห่อผ้าไว้ครับเขาห่อพลาสติกไว้ บักใหญ่เลยนะครับเนี่ยหลายพันก้อนเลยครับนั่น ถ้าเป็นเงินไทยก็หลายแสนอยู่ครับสี่ห้าแสนพู้นล่ะฟางนี่แหม อัดก้อนไว้ครับ บรรยากาศฟ้าฝนแหละครับ ฝนตกไฟดับ ตกแห้งพร้อมลูกเห็บก็ลงครับลูกเห็บก็ตกเมื่อคืน แต่ก็ตกบ่หลายดอกครับโป๊ะๆๆสาดใส่หลังคามาอยู่ครับ สวัสดีช่วงดึกครับ บ่แม่นช่วงเช้านะครับ ช่วงดึกนะครับ ตีหนึ่งครึ่ง ตีหนึ่งจะตีสองแล้วล่ะ รอเวลาแค่ไฟมาล่ะครับ บรรยากาศไฟดับ แต่คลื่นก็มีจักสิมีบ่มีเด้อพี่น้อง อาจจะมีแต่ว่าไลฟ์สดบ่ถามพี่น้องเด้ว่าชัดบ่ชัดเด้ <laughs> อ่า รินมาอีกแล้วครับ ฝนรินมาอีกแล้ว สิออกไปทางบ่ชัดพู้นล่ะครับหลาย นี่ครับ พี่ พี่น้องอาจจะบ่เห็นครับ ผมสิยกให้เบิ่งครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดันหญ้าครับ ครับ ยามเหลี่ยมมันจะดันไปซ้ายขวาครับพี่น้อง ยกให้เห็นพอดีเลย ให้เบิ่งพอดีเลย มันฝนตกก็เลยได้ใช้คันใหญ่ครับ ฝนริน วันนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบครับ ไฟบ่มาก็จักเฮ็ดจั่งใดดอก พากันรีดนมไปดูนี่ครับ วันเสาร์ก็เลย เดี๋ยวสิไปเบิ่งเครื่องปั่น เขาจะเปิดเครื่องปั่นจั่งใด บิดกุญแจขึ้นก็ใช้ได้โลดเลยบ่ <laughs> สวัสดีครับพี่โชค อ้าวครับ คอมเมนต์ขึ้นพอดีเลยครับ บ่ได้จับหน้าจอ ตื่นแล้วบ่ครับ หกโมงแล้วเนาะบ้านเราเนาะ ทางนี้ตี กำลังจะตีสองครับ ไฟดับครับ ไฟดับ ฝนตกแรง ฝนตกคักตกแน่ ตกจนท่วมครับ หึ เสียงผู้ใดเป่าปาก เอิ้นผม สวัสดีครับ อยู่ศรีสะเกษบ้านเราอากาศตอนเช้าเย็นๆครับ แดดกำลังออกครับ <laughs> เบิ่งได้อยู่ว่าแต่ถ่ายให้เบิ่งแม่นบ่ครับ ก็เฮ็ดไปซั้นล่ะครับ จักสิเห็นบ่เห็นจักสิชัดบ่ชัดติ เฮ็ดไปก่อนครับ ค่อยว่ากัน เดี๋ยวสามหัวสามอ้ายจะไปรุมเบิ่งเครื่องปั่นนำกันครับ วันเสาร์คือบ้านหลังเนาะครับเขาเจ้าบ่เฮ็ดงานครับ คนอิสราเอลเขาบ่เฮ็ดงานเป็นวันหยุดเขาวันถือศีลเขาครับ สิโทรไปเขาคือสิบ่รับโทรศัพท์ดอกวันเสาร์เพราะว่าวันเสาร์วันหยังเขาสิบ่จับโทรศัพท์บ่เฮ็ดหยังจักอย่างครับ จับมืดได้เบิดเลย แต่ว่าตามจริงนะไฟดับปุ๊บนี่เครื่องปั่นทำงานตึ๊ดๆๆๆขึ้นมาโลดเดะครับ อันนี้พอดับแล้วก็คือมิดซีรีมิดยับ แต่เครื่องก็บ่ทันล้างอยู่ครับ นี่ครับเจยุทธครับฟาร์มผู้ใดเบิ่งคลิปตั้งแต่เริ่มต้นก็แล่นอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่นะครับ งัวก็หิวเพราะงัวล่ะ <laughs> น้ำมันเครื่องปั่นหมดติครับ จักละเด้อครับจักจั่งใด โอ้ พู้นน่ะคานก็ลงครับคานตัวพู้นน่ะ ไฟยังเป็น อั่น หมอนั่นย่างอยู่พู้นครับคานก็เปิดบ่ได้เดะบัดนี้เฮ็ดจั่งใดน้อ คือมันก็บ่ มันก็มีแต่เด็กน้อยเนาะครับ คันคนไทยจั่งซี้ก็บ่รู้ไปเบิ่งเครื่องปั่นแหล้ว เขาก็บ่เคยให้สอนงานเบิ่งเครื่องปั่นจักเที่ยครับ บังเอิญมื้อนี้ก็สิบแปดถึงยี่สิบพายุเข้าครับ จั่งใดล่ะ ฝนตกแรงครับ เอาครับ จั่งใดจั่ง ขออนุญาตลงไปทำหน้าที่ให้เรียบร้อยก่อนครับ <laughs> มันจะดึกไปหนาสิบ่แล้วเดะครับ รีดนมมันสิเวลาสี่ชั่วโมงกว่าครับ โอ๊ย ไหนทำอะไรจั่งใดบัดทีนี้ ใช่ล่ะครับ หม้องเปิดฟงเปิดไฟก็เฮ็ดบ่เป็นเดะ นี่แหละครับ อยู่ประมาณนี้ล่ะ การทำงานก็เลยครับ เนาะ จักหน่อยนะครับตอนดึกๆอยู่บนรถนะครับ เดี๋ยวจังขอลาไปทำงานก่อนเด้อพี่น้องครับไป เบิ่งเครื่องเบิ่งหยังรีดนม นะครับมาจังไดเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจังมาเจอกันใหม่ครับ นะครับไปเบิ่งงัวเบิ่งหน่อยว่าหยังครับ อ่ะไปแล้วสวัสดีครับ